สาม
สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานมาดามติ๊กพามาขึ้นต้นบักสีดาครับ หรือบักฝรั่งครับพี่น้องครับ เป็นฝรั่งขี้นกครับ อันนี้พันธุ์โบราณนะครับ ฝรั่งขี้นกครับ หรือว่าบักสีดาในภาษาอีสานนะครับ เป็นฝรั่งขี้นกพันธุ์โบราณครับพี่น้องครับ มีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยครับ ฝรั่งขี้นกครับ หอมพี่น้องครับ บักฝรั่ง ฝรั่งขี้นกครับ พันธุ์โบราณนะครับ เป็นฝรั่งขี้นกพันธุ์ใจ พันธุ์สีชมพูนะครับ พันธุ์ใจแดงครับ เบิ่งรถเต็มพื้นเลยครับพี่น้องครับ นักแสดงดีเด่นครับมื้อนี้ มื้อนี้พามารู้จักฝรั่งขี้นกครับพี่น้องครับ เบิ่งความแดงของเขาครับ นะครับ อันนี้คือพันธุ์สีชมพูพันธุ์โบราณนะครับ เขาเรียกฝรั่งคังครับ ภาษาอีสานครับ สุกเลือดไหลทั้งต้นครับ เต็มต้นครับ มื้อนี้อีสานมาดามติ๊กพามารู้จักฝรั่งขี้นกครับพี่น้องครับ เป็นพันธุ์โบราณนะครับ พันธุ์เพิ่นเรียกฝรั่งใจแดงครับพี่น้องครับ หรือบักสีดาคังครับพี่น้องครับ เป็นพันธุ์โบราณครับ กลิ่นหอมหวานครับ เป็นฝรั่งขี้นกพันธุ์โบราณแท้ครับ ฝรั่งขี้นกครับ เป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงครับพี่น้องครับ พันธุ์อันนี้คือพันธุ์โบราณครับ แล้วก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรครับ เป็นผลไม้สำหรับผู้ต้องการลดความอ้วนนะครับ ฝรั่งขี้นกครับ สรรพคุณของเขาครับ ช่วยลดไขมันในเลือดครับ ใบของเขานี่ก็ต้มเป็นยาได้ดื่มได้ครับพี่น้องครับ ช่วยลดไขมันในเลือด เป็นยารักษาโรคอหิวาตกโรคได้ครับ ช่วยลดความดันโลหิต รักษาความดันโลหิตครับ และแก้โรคเบาหวานนะครับ ฝรั่งนี่มีสรรพคุณเยอะแยะนะครับ ใบของเขานี่ครับ ทั้งใบทั้งผลของเขานะครับ ฝรั่งขี้นกครับ ป้องกันอาการ การเต้นผิดปกติของหัวใจครับ ช่วยรักษาเลือด ออกตามไรฟันครับ และก็ เป็นยาระบายครับ แก้ทายบิดทายเป็นหมู่ความครับพี่น้องครับ เป็น สมุนไพรที่ ดีนะครับ คนโบราณจะรู้ดีครับ เป็นสมุนไพรที่แก้อาการ ไทยท้องเสียครับพี่น้องครับ ใบของเขานี่ต้มน้ำดื่มได้ครับ พี่น้องครับ ใส่มากันมาแต่โบราณนะครับ พี่น้องครับ วันนี้อีสานมาดามติ๊กกับพามา ซอยฝรั่งขี้นกครับพี่น้องครับ อยู่หัวหน้าครับ หัวไหล่ไปหน้าครับ นี่ครับฝรั่งขี้นกครับ เป็นฝรั่งใจแดงนะครับ เป็นพันธุ์โบราณครับ ฝรั่งขี้นกมีสรรพคุณทางสมุนไพรดีนะครับ พี่น้องครับ เต็มต้นเลยครับ
สองสาม
ครับวันนี้อีสานมาดามติ๊กกับพามาเก็บฝรั่งขี้นกครับ หรือบักซีดาครับ เป็นฝรั่งพันธุ์โบราณนะครับ สุกเต็มต้นครับพี่น้องครับ บักซีดาคังครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ เต็มต้นเลยจ้ะ